การตัดสินใจที่อาจเปลี่ยนแปลงอนาคตของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา หัวหน้าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แห่งสหรัฐอเมริกา SEC ได้แสดงความสนับสนุนให้ยกเลิกการเปิดเผยผลประกอบการรายไตรมาสตามแนวทางของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ซึ่งถูกมองว่าเป็นประเด็นที่สร้างความขัดแย้งในวงการการเงิน แต่ที่นี่คือจุดที่มีความขัดแย้งอย่างมาก การยกเลิกการรายงานผลประกอบการรายไตรมาสอาจทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐไม่น่าสนใจสำหรับนักลงทุน เพราะส่งผลต่อความโปร่งใสและความผันผวนของตลาดนักวิเคราะห์บางกลุ่มชี้ว่าคำแนะนำนี้อาจทำให้บริษัทมีความยืดหยุ่นในการวางแผนการเติบโต แต่ก็อาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้ลงทุน เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าพอล แอตกินหัวหน้า SEC ได้ระบุในบทความในนิตยสาร Financial Times ว่ารัฐบาลควรกำหนดมาตรการกำกับดูแลที่มีประสิทธิภาพแต่ไม่เกินจำเป็นเพื่อปกป้องนักลงทุนขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ธุรกิจสามารถเติบโตได้อย่างเสรี เขายืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ควรถูกขับเคลื่อนโดยปัจจัยทางการเมือง ปัจจุบัน SEC กำหนดให้บริษัทต้องเปิดเผยงบการเงินทุก เก้าสิบ วัน ซึ่งเป็นแนวทางเดิมที่ประธานาธิบดีทรัมป์เคยสนับสนุนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และเพิ่งฟื้นฟูแนวคิดนี้อีกครั้งเมื่อเริ่มต้นเดือนที่ผ่านมาแม้ว่าแอตกินจะไม่ระบุเวลาที่ชัดเจนสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่หากดำเนินการจึงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อภาคการเงินของสหรัฐอเมริกา คุณคิดว่าการยกเลิกรายงานผลประกอบการรายไตรมาสจะส่งผลดีหรือเสียต่อตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกา โปรดแสดงความเห็นในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้